มีเรื่องจะปรึกษา
นี่อ่านยัง
อัดแล้วเริ่มแล้ว <laughs> เลือกลิปยังไงอันนี้ทามาไม่รู้ว่าสีถูกหรือเปล่า สีเนี้ยสีเนี้ย ฉันเลือกสีลิปถูกไหม
ถูก
<laughs> ถูกเหรอ
ถูกเราต้องมั่นใจในความเป็นเรา
อันนี้แล้วเธอไม่ถามหรอว่ายี่ห้ออะไรใช่ยี่ห้อนี้ป่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยว
เฮ้ย อันนี้รุ่นแรก UC Cosmetic หล่อมาก
อันนี้ยี่ห้ออะไรอันนี้ยี่ห้ออะไร
แค่ทาลิปก็เหมือนฉีดฟิลเลอร์จริงเหรอ วันนี้พี่ขวัญจะมาทาให้ดู
ให้ขวัญพูดถึงเคล็ดลับการเลือกลิปของขวัญหน่อยว่าอย่างผู้ชายหวานๆเนี่ยควรจะเลือก <laughs> ควรจะเลือกลิปสีอะไร
สีแรกได้ไม่ใช่สีเนี้ย <laughs> แล้วเอาจริงๆนะขวัญจะบอกว่าแล้วแต่เราเลยมันอยู่กับความชอบของแต่ละคนเวลาเราทาสีลิปเราสวยแค่เฉพาะตอนนั้นใช่ไหมแต่ว่า
เออ แล้วตอนนี้สวยปะ
สวย สวยมากสวยมากแต่ว่าคือขวัญจะบอกว่าตัวลิปอะคือเขาจะมีหลายเกรดหลายคุณภาพเราเลือกได้เพราะว่าอย่างบางอย่างเนี่ยเราทาแล้วสวยเฉพาะตอนนี้แต่ว่าหนึ่งมันเป็นอันตรายเข้าไปในร่างกายเราถ้าเกิดว่าเขาใส่สารเคมีเยอะแล้วก็สองก็คือจะทำให้ปากแห้งปากดำปากตกร่องเราต้องเลือกดูคุณภาพว่าหนึ่งคือจะไม่ทำให้เข้าไปทำให้แบบเหมือนเป็นสารตกค้างหรือว่าเป็นโลหะหนักในร่างกายเราที่เราจะต้องไปแบบว่าเอฟเฟกต์ดึงโลหะในร่างกายออกโดยการที่
อ่า อ่า
drip วิตามินหรือว่าการใช้เครื่องหรือการดีท็อก
เออ
ถูกไหมหรือว่าอีกอย่างหนึ่งมันจะไม่ทำให้เรามีปัญหาปากดำ ปากแห้งปากตกร่องรูปปากไม่สวยเนี่ยคือมาจากการที่เราเลือกลิปสติกที่มันคุณภาพไม่ดีคือบางคนเขาจะเลือกตามสีอย่างเนื้อสีบางคนเราจะเป็น
อืม
undertone ชมพู
อ่า
บางคน undertone เหลืองเพราะฉะนั้นเราก็เลือกสีได้ว่าเราอยากได้คือ base ชมพูหรือว่า base ออกพีชออกส้ม
อ๋อ
เราเลือกได้เทคนิคการทำให้ปากอวบอิ่มหรือว่าปากแบบฉีดฟิลเลอร์อย่างเงี้ยขวัญ
จากนี้
อย่างนี้
อันนี้ไม่ได้ฉีดอันนี้ทามา
นี่ไม่ได้ฉีดทาแต่ว่าขวัญจะทาเป็น2 layer pigment ที่มันสำคัญก็คือเราจะต้องเลือกลิป matte ที่พอมีปฏิกิริยากับ gloss เนี่ยมันจะไม่ทำให้แตกหรือว่าเวลาเรากินน้ำมันจะหลุดเพราะว่าลิปกลอสมันทำให้แบบว่าดึงสีของเราออกไปหลุดง่ายอยู่แล้ว
ชาวโซเชียลเขาบอกว่าเมื่อไหร่ขวัญน่ะไม่ว่าจะเกิดดราม่าอะไรอ่ะขวัญก็ทาลิปไม่หยุดเลยเมื่อไหร่ขวัญจะหยุดทาลิปฮะ
ก็มันชอบอ่ะก็มันชอบอ่ะมันก็เหมือนกับเล็บอ่ะคือที่ขวัญเปิดร้านทำเล็บมันคือเราชอบทำเล็บอ่ะเราตื่นนอนมาเราหน้าเราไม่สวยอะไรไม่สวยแต่เราตื่นมาเราเห็นเล็บแล้วก็แบบเออเล็บสวย เราก็มีความสุขนึกออกไหมเหมือนเรามีเรื่องอะไรก็แล้วแต่เรามองกระจกเราอยากให้ตัวเราสวยอ่ะสิ่งหนึ่งที่มันทำให้เราสวยก็คือลิปสติกแค่ใส่แว่นออกไปไหนมีลิปสวยๆฟาดได้แล้วฟาดได้แล้ว